คนมาก
สวัสดีครับ
ยังไม่เห็น
อยู่กับจักรพงษ์รถไถฟอร์ดฮะวันนี้มีโอกาสมาถ่ายคลิป
เออลูก
รถไถฟอร์ด
อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
7840 นะครับ อยู่กับคุณป้าเจ้าของรถเนี่ยครับนั่
ป.6 แล้ว
งดูรถไถเจ้าของทำงานปลูกอ้อยอยู่นะฮะ อันนี้เครื่องนิ่มมากเลยนะฮะ
10 กว่าปีแล้วลูก
โอ้ป้าบอกว่าตั้งแต่ซื้อมานี่ยังไม่เคยทำเครื่องไม่เคยทำอะไรเลยฮะ อันนี้เป็น ฟอร์ด 7840 นะฮะ มี เกียร์ กระต่ายมีเต่านะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกียร์ 12 12
อันอ้อยจะพอไหม
16 16 หรือ 24 24 นะครับตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตามสเปคก็ 105 แรงม้านะคันนี้ ไม่น่าจะมีเทอร์โบครับ 7840 เดี๋ยวเราดูไปด้วยกันฮะ น่าจะไปบรรทุก ต้นพันธุ์อ้อยเพิ่มนะฮะ ไอ้ที่อยู่บน ฐานยอดน่าจะไม่พอรอบครับ เดี๋ยวเราแอบตามไปไกลๆครับ นี่ครับ มาบรรทุกต้นพันธุ์อ้อยไปเพิ่มนะฮะ น่าจะไม่พอครับที่บรรทุกอยู่บนฐานยอด ไม่พอรอบครับมันก็จะเสียเที่ยว7840นะฮะคันนี้105แรงม้าครับ โชเฟอร์ดับรถเรียบร้อย โชเฟอร์ครับ โชเฟอร์ครับ คันนี้เกียร์อะไรเนี่ยครับ กี่ความเร็วเดินหน้ากี่ความเร็วถอยหลังเนี่ย โอ้ <laughs> แต่เยอะใช่ไหมครับ นี่ครับวันนี้พามาดู ใกล้ๆเลยครับตัวมันเป็น7840นะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นรถ6สูบนะฮะ รถ6สูบ105แรงม้า ตามสเปค เดี๋ยวดูขนาดยางหน้าไปด้วยกันครับ 14.9 24 นะฮะ คันใหญ่มากฮะ อันนี้ไม่ได้ติดเวทด้านหน้ามานะ เห็นแล้วครับ เห็นป้าย อะไรเนี่ย จำหน่ายรถแทรกเตอร์ฟอร์ดนำเข้าสภาพดีราคาถูกพร้อมอะไหล่และชุดประกอบเพลาหน้า 4 wheel drive นะครับทุกรุ่น มาจาก พยุหคีรีนครสวรรค์ฮะ มี ขายเกียร์นะฮะตรงนี้แต่เราอยู่ด้านนอก มองไม่เห็น
โปขายได้ไหม มันไม่ได้เป็น
1 2 3 4 4 3 12น่าจะเป็นเกียร์24 คูณ 24นะครับ เพราะมีกระต่ายกระเต่าด้วยครับ นี่ครับคันนี้ เดี๋ยวรอ พี่ๆเขาบรรทุกอ้อยขึ้นเต็ม ข้างหลังนี่ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดู รถทำงานด้วยกันสัก รอบสองรอบฮะ ได้ยินขาจรท่อละลั่นมาฮะเดี๋ยวดูกันว่าเป็นรถอะไร โอ้โหนะรถไถฟอร์ดฮะรถไถฟอร์ดเพลาเดียวบรรทุกมันมาเต็ม เทรลเลอร์ด้านหลังเลยนะฮะ ท่อลั่น มาแล้ว นี่ ขาจรครับหลังถนน ไปแล้ว น่าจะได้แล้วฮะ โอ้นิ่มมากเลยนะ เครื่องยนต์ก็ดังนิ่มมากเลย ดังไม่เหมือนรถไถเลยฮะ นี่นะเดี๋ยว เราจะมาอยู่ด้านหน้าของรถนะฮะ ดูการทำงานไปด้วยกันครับ กับรถไถฟอร์ด 7840 6 สูบ เกียร์ 24x24 ตู้แอร์นะฮะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะฮะ ใครที่ทราบข้อมูล ที่จริงก็ ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ มีเจ้าถิ่นไม้แล้วครับนี่คูโบต้า สีส้ม วิ่งบนถนนเร็วมากเลยนะ วิ่งจุดๆเลย มาดูของเราต่อครับ 7840 ครับ 6 สูบ อันนี้ หยอดอ้อยนะฮะ ใส่ผานหยอดอ้อย ผมชอบเสียงเครื่องมากเลยนะ เครื่องดังไม่เหมือนรถไถเลยฮะ ดังนุ่มมากนิ่มมาก ไปแล้วครับ โอ้ยอย่างนี้ไม่เหนื่อยเลยฮะเนี่ย สบายเลยโชเฟอร์ นี่ครับ การปลูกอ้อยนะฮะ แทบจะไม่ต้อง เร่งอะไรเลยฮะ บอกว่ารถพวกรถใหญ่นี่คือ แรงบิดสูงในรอบเครื่องที่ต่ำนะ การทำงานของเครื่องยนต์ก็จะไม่ค่อยสึกหรอ ก็ไม่ค่อยกินน้ำมันเท่าไหร่นะ ไม่ได้เคี่ยนรถไม่ได้อัดรถนะ เดี๋ยวตามมาดูด้านหลังฮะ งานหยอดอ้อยนะฮะ นี่ครับ พื้นที่ไหนมีการหยอดแบบไหนปลูกแบบไหนกันบ้างก็แชร์ประสบการณ์กันได้นะฮะ ใช้คน หยอดลงไปนะครับจะมี ตัวตัดแล้วก็ กลบ ให้พร้อมนะ นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าคันนี้แอร์ใช้ได้หรือเปล่านะ ใช่ครับเครื่องยนต์ Power Star นะฮะ105แรงม้า ไม่น่าจะมีเทอร์โบนะรุ่นนี้ ผมไม่แน่ใจนะครับว่า เกียร์มันเป็นเกียร์ 12คูณ12หรือ24นะผมไม่แน่ใจแต่ป้าเจ้าของแกบอกว่ามีกระต่ายกับเต่า แต่ดูกอง ใต้ปลาขาวเรา มีกองตัวใหญ่ตัวเดียวฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับข้อมูลอาจจะผิดไปบ้างเพี้ยนไปบ้างใครที่ทราบข้อมูลที่แท้จริงก็ รบกวน ใต้คอมเมนต์เลยนะฮะ เพื่อเป็นความรู้ แลกเปลี่ยนกันครับ นิ่มมากครับผมเครื่องยนต์ผมไม่แน่ใจไม่เหมือนรถไถเลยอ่ะ ดังเป็นรถหกล้อเลยครับเครื่องยนต์ เครื่อง6สูบนะครับ Power Star 105แรงม้า ไปเชิบๆเลยฮะสบายๆเลย นี่เกษตรกรเรา ทำงานโชเฟอร์ก็ไม่เหนื่อยนะครับวันนี้ ขับรถตู้แอร์เย็นๆ เดี๋ยวดูสักรอบนะฮะ ดูยาวๆพร้อมกันเลยฮะ ที่ดินแถวๆนี้เป็นแปลงยาวมากเลยฮะ รถไถทำงานทีก็สบายครับนานกว่าจะเจอหัวงานกว่าจะได้เลี้ยวสักที ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูการเพาะปลูกครับ ทั้งอ้อยทั้งมันสำปะหลังนะครับ ในบริเวณพื้นที่ ที่แห่งนี้นะฮะ ก็ระบบน้ำก็จะเป็นระบบน้ำหยดนะ บางเกษตรกรบางท่านก็จะเจาะบ่อบาดาลไว้กลางไร่ หรือไม่ก็ใช้น้ำจาก สระหรือ ลำคลองที่ไหลผ่านไร่นะครับ ในการสูบมาลดน้ำ นี่ครับมันดังไม่เหมือนรถไถเลยฮะมันดังเหมือนรถหกล้อ เครื่องนิ่มมาก ครับฝากไว้อีกหนึ่งคลิปครับ7840 105แรงม้านะฮะ นี่ครับ แทบจะไม่ต้องเร่งไม่ต้องใช้แรงอะไรนะครับไปเรื่อยๆ รอบเดินเบาเลยฮะ ครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจักรพงษ์รถไถฟอร์ดไปด้วยนะฮะ มีคลิปรถไถฟอร์ดหรือรุ่นอื่นก็จะเอามาลงให้ได้ชมกันนะฮะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับผม อีกสักหนึ่งรอบนะฮะ โอ้ ไม่ต้องเร่งเลยฮะไปเรื่อยๆครับคันนี้ แรงม้าเหลือๆแรงบิดเหลือๆครับ105แรงม้าไม่มีเทอร์โบ7840 6สูบนะฮะ แทบจะชงกาแฟกินบนรถได้นะโชเฟอร์นิ่มมาก ครับสำหรับคลิปนี้คงต้องไว้เท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับจักรพงษ์รถไถฟอร์ดครับ สวัสดีครับ